ชื่อสารและประเภทสารประกอบ KBr หรือโพแทสเซียมโบรไมด์ เป็นสารประกอบไอออนิก มีโพแทสเซียมเป็นโลหะหมู่ที่หนึ่งที่มีประจุบวกและโบรมีนเป็นหมู่ที่เจ็ดมีประจุลบ เป็นสารประกอบไอออนิก เมื่อไขว้ประจุอะตอมจะได้สูตรพันธะเคมีคือ KBr และต่อไปคือ ซี เอช สี่ หรือมีเทน เป็นสารประกอบโคเวเลนต์ ซึ่งมีคาร์บอนเป็นอโลหะหมู่ที่สี่ ต้องการอิเล็กตรอนสี่ตัว และ H ไฮโดรเจน หมู่ที่หนึ่งให้อิเล็กตรอนหนึ่งตัว เป็นสารประกอบโคเวเลนต์ คาร์บอนแชร์อิเล็กตรอนกับไฮโดรเจนสี่อะตอม ซึ่งได้สูตรพันธะคือ ซี เอช สี่
ต่อไปเราจะพูดถึงโครงสร้างลิวอิสของสารทั้งสองชนิด ซึ่งจะช่วยให้เข้าใจว่าพันธะเคมีของแต่ละสารมีลักษณะอย่างไร เริ่มจาก KBr โพแทสเซียมมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนหนึ่งตัว และโบรมีนมีเจ็ดตัว โพแทสเซียมจะให้อิเล็กตรอนหนึ่งตัวแก่โบรมีน จึงเกิดเป็นไอออน K บวกและ Br ลบ โดยไม่เกิดการแชร์อิเล็กตรอน นี่คือลักษณะของพันธะไอออนิก สำหรับ ซี เอช สี่ คาร์บอนมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนสี่ตัว และต้องการอิเล็กตรอนอีกสี่ตัว เพื่อให้ออกเตตครบ จึงทำพันธะโคเวเลนต์กับไฮโดรเจนสี่ตัว ผ่านการแชร์อิเล็กตรอน จึงได้โมเลกุลมีเทนที่มีพันธะโคเวเลนต์สี่พันธะ
จากโครงสร้างลิวอิส เราสามารถอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับชื่อโมเลกุล รูปร่าง และคุณสมบัติทางขั้วของสารได้ดังนี้ โพแทสเซียมโบรไมด์เป็นสารประกอบไอออนิก จึงไม่มีรูปร่างโมเลกุลที่แน่นอน เพราะเป็นผลึกที่เกิดจากแรงดึงดูดไฟฟ้าสถิตระหว่างไอออนบวกและไอออนลบ และเนื่องจากมีการแยกประจุชัดเจน จึงถือว่าเป็นสารมีขั้ว มีเทนเป็นสารประกอบโคเวเลนต์แบบไม่มีขั้ว รูปร่างโมเลกุลของมันคือเตตราฮีดรัลหรือทรงสีหน้า โดยมีมุมพันธะประมาณ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า องศา การกระจายของอิเล็กตรอนในโมเลกุลนี้สมมาตร จึงทำให้เป็นโมเลกุลไม่มีขั้ว
ประโยชน์ของโพแทสเซียมโบรไมด์นะคะ เป็นส่วนประกอบในยาบางชนิดค่ะ เช่น ยานอนหลับหรือยาคลายเครียด โพแทสเซียมโบรไมด์เนี่ยเป็นตัวทำให้สารละลายโปร่งใสได้ในสเปกโตรสโคปีอินฟราเรดค่ะ และยังใช้ในกระบวนการถ่ายภาพฟิล์ม และการผลิตสารเคมีบางชนิดได้ค่ะ ประโยชน์ของมีเทนนะคะ อย่างแรกคือเป็นเชื้อเพลิงหลักสามารถใช้เป็นก๊าซหุงต้ม ก๊าซธรรมชาติ หรือเชื้อเพลิงในโรงงานได้ค่ะ และเป็นสารตั้งต้นสำคัญในการผลิตก๊าซไฮโดรเจนและแอมโมเนีย และสามารถใช้ผลิตเมทานอลหรือสารอินทรีย์ต่างๆได้ค่ะ